โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เราก็เริ่มไลฟ์แล้วนะครับนะใครเข้ามาแล้วนะครับ ช่วยเช็คภาพเช็คเสียงให้ KruWoody หน่อยนะครับว่า ชัดไหมนะครับ ได้ยินภาพเสียงชัดไหม เดี๋ยวครูขอเช็คสัญญาณก่อนนะว่ามาหรือยังมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ โอเคนะฮะ จากที่ครูเช็คตัวนี้ภาพเสียงชัดแล้วนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆทางบ้านนะ ใครที่ดูอยู่ช่วยเช็คให้ครูอีกทางหนึ่งนะครับ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหม นะครับ วันนี้ฉากสวยมากนะฮะ ฉากสวยมาก โอเคนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนนะ วิธีการชนะใจชายไม่ให้สถานะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใน ช่วงที่ เขาไม่ให้สถานะคุณสักทีอะคุยกันมานานแล้วอ่ะ3 เดือนแล้ว5 เดือน 6 เดือน ปีหนึ่งแล้ว แต่ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถามหาสถานะจากเขาว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน นี่เราเป็นแฟนกันหรือยังคะ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใดๆเขาไม่ให้คำตอบครับ ใดๆเขาไม่ชัดเจนครับ ใดๆคือเขาไม่พูดว่าเราเป็นอะไรกัน ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยนะ เวลาที่ไม่ให้สถานะกับผู้หญิงอ่ะ พอโดนถาม ถึงสถานะหรือโดนถามว่าตกลงเราเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะใช้คำพูดชุดประมาณนี้นี่ฟังนะ ประมาณนี้คือเฮ้ยเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วเฮ้ยความรักเนี่ยมันอยู่ที่ใจไม่เห็นต้องใช้คำว่าแฟนเลยเราไม่ต้องเปิดตัวก็ได้ไม่อยากให้ใครรู้รักความเป็นส่วนตัวนะเห็นไหมหรือแบบจะบอกว่า อะไรอีกอะ แบบคบกันไปแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมัน เยอะมากนะครับคำที่เขาจะสรรหามาใช้นะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกบ่ายเบี่ยงเวลาคุณถามหาสถานะนะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาบอกนะว่าวิธีไหนที่คุณจะใช้เพื่อชนะใจเขาเราจะทำยังไงได้บ้างให้เขาให้สถานะนะครับนะใครอยู่ในสถานการณ์นี้บ้างนะครับใครอยู่ในเหตุการณ์นี้บ้างกด111มาหน่อย นะฮะใครกำลังเป็นสถานะนี้อยู่นะครับกดพิมพ์111มาหน่อยครูอยากรู้ว่า เพื่อนๆเนี่ยนะฮะ ลูกศิษย์ครูเนี่ยที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยอยู่ใน status นี้กันหรือเปล่านะครับจะได้ขยี้ลงไปหรือถ้าเกิดคุณเจอแล้วเขาพูดอะไรหรือทำยังไงให้เขาให้สถานะหรือเจออะไรอยู่เนี่ยพิมพ์มาถามครูเลยนะฮะในไลฟ์นี้ครูตอบให้ฟรีปกติครูจะตอบคำถามให้เฉพาะคนลง private coaching นะครับแต่ว่าไลฟ์นี้นะเราจะมาช่วยเหลือผู้หญิงไทยกันนะฮะให้ไม่ต้องอึดอัดนึกออกปะไม่ต้องรอสถานะจากเขานะจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกก่อนนะ การที่ คุณเนี่ยเป็นคนรอสมมุติอยู่ในสถานะที่รอให้เขาให้สถานะเนี่ยผมถามจริง power อยู่ที่ใครละ ตอนนี้คุณให้อำนาจอยู่ที่ใคร ถูกปะอำนาจในมือมันอยู่ที่ใครกลายเป็นว่าคุณยก power ของตัวคุณเองอะให้ไปอยู่ที่เขาแล้วนะ คุณกำลังเอาการกำหนดสถานะเอา เขาเรียกการตัดสินทั้งหมดไปพึ่งอยู่ที่เขาแล้วนะกลายเป็นเขามีอำนาจเหนือกว่าคุณนะครับตอนเนี้ย จริงไม่จริง ถูกปะล่ะจริงไม่จริงมันกลายเป็นว่าคุณ give your power ให้เขาเป็นผู้ตัดสินใจแล้วคุณก็กลายเป็นคนที่รอรับอย่างเดียวว่าตกลงจะใช่แฟนหรือไม่ใช่แฟนถูกปะล่ะนะครับนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นโอเค อ่ะไหนอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับสวัสดีนะครับ ปินเนซ่าโอเคนะครับกด111มาแล้วมีแล้วนะฮะ111มาแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆทางนี้ด้วยนะครับ บ้านฟ้านะครับบ้านฟ้านะฮะแล้วก็ TikTok นะครับสวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ทุกคนด้วยนะครับโอเคนะฮะเริ่มสอนเลยนะครับเริ่มสอนเลยโอเค อันดับแรกนะครับเพื่อนๆคุณจะต้อง หยุด ร้องขอสถานะจากเขาก่อน ข้อนี้บางคนอาจจะแบบเฮ้ยครู แล้วไม่ให้ขอเขาก็ยิ่งไม่ให้ไหมอ่ะ เนี่ยที่หนูตามตื้อตามขอเขาบอกเขาหรือว่าคอยกระตุ้นเขาถามหาสถานะจากเขาเนี่ย มันจะไม่ดีกว่าหรอครูที่เราไปกระตุ้นเขาเขาจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเหมือน แบบเรายังรักกันอยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายคนจะคิดว่าทำแบบนี้ แล้วผู้ชายเนี่ย จะ เขาเรียกว่าเร่งหรือว่าอยากมอบสถานะให้เรามากขึ้นจริงๆมันไม่ใช่นะครับเพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเขาอยากให้สถานะคุณเขาให้ไปนานแล้วครับ โอ้โหข้อนี้แรงนะฮะเจ็บแต่จริง ถ้าเขาอยากให้สถานะคุณเขาให้ไปแล้วเขาไม่รอให้คุณถามหรอก ผมพูดจริงๆนะแล้วสาเหตุนะอ่ะมาลงสาเหตุกันดีกว่า วันนี้ครูเอาความลับมาเฉลยเลยว่ารู้ไหมทำไมผู้ชายถึงไม่ให้สถานะ เพราะว่าเขายังไม่แน่ใจ ว่าคุณจะใช่สำหรับเขาจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเขาคือมันเหมือนกับมันยังไม่เร่งเร้าพออ่ะมันยังไม่เร้าใจมากพอที่จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือแบบถ้าเกิดว่าฉันปล่อยให้หลุดมือไป กูพลาด เขายังไม่รู้สึกขนาดนั้นครับ เอาจริงๆนะครับในสมองผู้ชายเนี่ย จิตวิทยานะครับธรรมชาติของผู้ชาย มันเป็นแบบนี้คือ ถ้าเกิดว่า เขาชอบผู้หญิงคนไหนมากๆนะเขารู้สึกว่าเขาอินกับผู้หญิงคนไหนมากๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่าคนไหนใช่มากๆแล้วอยากได้มากๆเนี่ยเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อชนะใจ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ เขาจะยอมแบบมอบความรักให้ยอมแบบพูดคำว่าแฟนก่อนนู่นนี่จนกว่าคุณเนี่ยจะยอมที่จะเรียกเขาว่าแฟนเหมือนกันหรือจะยอมเปิดตัวหรือจะยอมแบบว่าโอเคตกลงนะฮะเราเป็นแฟนกันอย่างนี้นี่เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้สถานะคำว่าแฟนเนี่ยมาจากคุณ นะครับนี่คือผู้ชายที่อยากได้มากๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ให้สถานะคนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคือคนที่ ยังไม่ชัวร์หรือคือคนที่ยังไม่ได้รู้สึกว่า เป็นของหายากขนาดนั้นเขายังไม่ได้เห็นคุณเป็นของหายากขนาดนั้นเขาเลยยังไม่ให้สถานะเขาเลยยังชิวๆยังเล่นๆอยู่ยังแบบว่าเนี่ยก็คบไปก่อนไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยยังแบบลันลาอยู่เห็นป่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ย ยกสิ่งที่เรียกว่า position ตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเมื่อไหร่นะฮะ ผมการันตีเลย game change เกมพลิกเขาจะรู้สึกอย่างนี้เลยนะผู้ชายจะแบบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูจะพลาดอะไรแล้วเปล่าวะมันจะเป็น feel นี้มันเป็น feel แบบเฮ้ยเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเฮ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยของดีแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นเอาไปกินนะฮะ หรือที่เขาเรียกว่ามคปดอ่ะ ครับแหมไม่อยากพูดออกไลฟ์ <laughs> คาบไปแดกอ่ะ <laughs> นั่นแหละเขาจะรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาครับ พอเขารู้สึกว่ากลัวคนอื่นคาบไปปุ๊บนะโอ้โหเร่งเลยครับทีนี้ทำสกอร์ทำคะแนนดึงกลับมานะครับคุณฟังไว้เลยนะฮะฟังไว้เลยนะครับผู้ชายเนี่ย จะกลัวที่สุดเลยจะรู้สึกผู้หญิงคนนั้นเนี่ยโอ้โหมีค่าที่สุดตอนไหนรู้ป่ะ ตอนที่กำลังจะเสียผู้หญิงคนนั้นไป ข้อนี้จริง ข้อนี้การันตี นะฮะพูดจากประสบการณ์ตรงด้วยจิตวิทยาก็บอกไว้ตรงกันแล้วผมก็เจอมาแล้วนะฮะเวลาที่ผู้หญิงกำลังจะเดินจากไปเนี่ยมันจะเป็น moment ที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะสวยที่สุดมีเสน่ห์ที่สุดเซ็กซี่ที่สุดในสายตาผู้ชายแม้ว่าก่อนหน้านั้นผู้ชายคนนั้นจะ เย็นชาเหลือเกินจะแบบ บางคนก็ narcissist บางคนก็ toxic บางคนก็ไม่เห็นค่าแต่พอไปเท่านั้นแหละเห็นค่าขึ้นมาทันที นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้3ข้อโอเคไหมวันนี้จะให้3ข้อที่จะเป็นจิตวิทยานะครับ3ข้อที่จะทำให้เขาเนี่ยวิ่งเอาสถานะมามอบให้คุณเลยนะครับโอเคเมื่อกี้อยู่ไหนข้อแรกใช่ไหมอ่ะข้อแรกหยุดร้องขอสถานะก่อนนะเพราะว่าถ้าคุณยังขอสถานะจากเขาอย่างที่ผมบอกนะคือคุณกำลังเอา power ไปให้ที่เขา และ2ครับยิ่งเขาไม่ให้คุณยิ่งขอเขายิ่งถอย นี่คือสิ่งที่ nature ของมนุษย์ผู้ชายสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้ชายเนี่ยจะเป็นคืออะไรรู้ป่ะยิ่งผู้หญิงเนี่ยวิ่งไล่ตามเขายิ่งเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้รักเขามากเท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะยิ่งแบบว่าเฮ้ย เหมือนกูไม่ต้องทำอะไรก็ได้อะ มันเป็น feel นี้คือแบบไม่ต้องทำอะไรมากผู้หญิงคนนี้แบบ คือยังไงอะมันเป็นความรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ยังไงก็อยู่ตรงนี้ ยังไงก็ไม่หนีฉันไปไหนหรอกนึกออกป่ะ นะฮะจังหวะนี้ฉันอาจจะไปบริหารเสน่ห์ก่อนก็ได้ จังหวะนี้ฉันลองหา option หรือตัวเลือกก่อนก็ได้นะครูพูดตรงนะฮะครูพูดตรงคุณฟังแล้วมันอาจจะเจ็บจี๊ดหรือมันอาจจะแรงนิดนึงแต่ว่าด้วยความรักและหวังดี ครูพูดตรงเวลาคำพูดพวกนี้บางทีมันช็อกไงมันทำให้คุณตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะนี่ นะทีนี้ อ่ะอย่างที่ครูบอกนะครับว่าพอเราร้องขอสถานะจากเขาเนี่ยยิ่งเขาไม่ให้เราก็ยิ่งขอมันก็เหมือนตื้ออะตื้อง้อขอขายมันก็เหมือนเป็นการที่แบบไปร้องขอพลังจากเขาไปร้องขอความรักจากเขานึกออกปะแล้วมันทำให้ผู้ชายรู้สึกคุณกลายเป็นของตาย นี่พูดตรงๆคุณกลายเป็นของตาย นะครับ ยิ่งร้องขอเนี่ยมันยิ่งแบบมันยิ่งไม่น่าสนใจอ่ะ แต่ถ้าคนไหนนะ เคยเห็นไหมผู้หญิงคนไหนที่แบบดูสวยเลิศเชิดหยิ่งนิดนึงอ่ะ มันจะเป็น moment ที่ผู้ชายอ่ะ เขาแบบอยากได้เหลือเกินโหยิ่งแบบยิ่งดูหยิ่งยิ่งอยากได้ยิ่งไม่สนใจยิ่งอยากได้ นี่อันนี้เรื่องจริงยิ่งแบบจีบยากนี่ยิ่งอยากได้ นะครับบอกความลับข้อที่2ให้เพราะว่ามนุษย์ผู้ชายครับชอบ challenge ชอบอะไรที่มันแบบท้าทายทางจิตนิดนึงเขาเรียกว่า mental challenge นะครับอันนี้นะฮะการันตีจากหนังสือ Why Men Love Bitch นะครับของ Sherry Argov หนังสือเล่มนี้ดังมากขายแบบหลายล้านเล่มทั่วโลกบอกเหมือนกันว่า เขาไปสัมภาษณ์ผู้ชายนะเขาบอกเลยว่าผู้ชายเนี่ย ตีความคำว่า mental challenge ก็หรือว่าความท้าทายทางจิตใจเนี่ยคือการที่ผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้ง่ายเกินไปครับ นะฮะนี่เห็นไหม แต่ถ้าคุณร้องขอสถานะแต่เขาคือ <laughs> มันเหมือนคุณเผยไพ่ใบสุดท้ายคุณกำลังบอกแล้วว่ารักเขาเหลือเกินถ้าไม่มีเขาแล้วอยู่ไม่ได้นะครับอ่ะนี่คือข้อแรกนะครับทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราหยุดร้องขอสถานะจากเขาว่าครูแล้วเขาจะไม่เดินจากไปจริงๆหรอหรือว่า มันหนูจะทำใจยังไงคะครูที่จะแบบว่าไม่ร้องขอแล้ว แล้ว เฮ้ยเราจะอยู่ยังไงผมเข้าใจนะครับผมเองก็เคยเป็น moment นั้นมาก่อนตอนมัธยมอะตอนพยายามจะจีบหญิงอะ ผมก็เคยเป็น moment นั้นมาก่อนคือ moment ที่เราเนี่ยอยากได้ผู้หญิงคนนี้มากแล้วถ้าเราไม่แบบไม่ทุ่มเทจิตหรืออะไรอย่างเงี้ยเรากลัวว่าเขาจะหายไปอะผู้หญิงหลายคนก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหายไปจริงๆโดยเฉพาะ เมื่อคุณรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แม่งตัวท็อปผู้ชายคนนี้ระดับตัวท็อปผู้ชายคนนี้ระดับ100 ล้านระดับ CEO ผู้ชายคนนี้หล่อผู้ชายคนนี้โคตรเคมีตรงผู้ชายคนนี้เซ็กซี่เหลือเกินและฉันอยากจะได้เป็นแฟน คุณจะไม่กล้าครับ คุณจะไม่กล้าที่จะเล่นตัวบางคนไม่กล้าเล่นตัวบางคนไม่กล้าเพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาไปจริงๆแล้วแบบ ก็เราชอบเขาไปแล้ว ครูหนูรักเขาไปแล้วนี่ ถูกปะล่ะ อ่ะใครเป็น feel นี้ใครอยู่ใน feeling นี้ว่าครูหนูรักเขาไปแล้วทำแบบต้องทำยังไงดีพิมพ์222มาหน่อยครับ นะใครอยู่ feeling นี้กด222มาให้ครูหน่อยครับ นะครับสวัสดีนะครับครูชูลี่ นะ เจอครั้งแรกวันที่1มกราใช่ไหมครับ ปินเนซ่านะ1มกราก็นี่ต้นปีนะครับประมาณปีนึงละใช่ไหมครับประมาณปีนึงละ เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆพิมพ์222มาก่อนนะครับ โอ้2รัวเลยครับ ลิต้านะครับนี่ ยิ่งอยากได้เขานั่นแหละนะฮะ เขานั่นแหละจะเล่นตัวนะครับเห็นไหมถูกต้องเลยนะ ครับยากเท่ากับท้าทายผู้ชายชอบนะครับ นี่นะฮะคอมเมนต์เพียบนะครับ222มารัวมากนะครับตอนนี้222มารัวมากนะครับ นี่เดี๋ยวตอบคำถามหน้าไมค์ให้คนหนึ่งนะบอกว่าครูคะถ้าเกิดเขาบอกว่างานยุ่งใช่ไหม แต่โพสโซเชียล ไม่หาเวลามาเจอเราแล้วเรารู้สึกไม่โอเคเลย นะแล้วที่ผ่านมาเราเป็นคนทักไปก่อนนี่ไง คุณกำลังอยู่ใน ภาวะของการวิ่งไล่ตามเขาแล้ว นะครับ ไอ้คำว่า ไม่มีเวลาเนี่ยจริงๆคนเรามีนะ24ชั่วโมงอยู่ที่ว่าเขาจะเอาเวลาไปใช้อยู่กับใครนึกออกปะถ้าอะไรที่มันเป็น priority นะฮะหรือเราเห็นว่ามันสำคัญนะเราจัดเวลาให้มันก่อนนะครับแล้วถ้า ผู้ชายคนไหน นะฮะบอกว่าไม่มีเวลาแล้วคุณต้องเป็นคนที่พยายามทุ่มเทจีบเขาก่อนเนี่ย นะฮะเมื่อมันไม่ challenge เมื่อเขาได้อะไรมาง่ายๆเขาจะไม่เห็นค่านะผมบอกเลย นะฮะเขาจะไม่เห็นค่านะครับไอ้ที่ครูสอนนี่ต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ว่าให้เล่นตัวหญิงเล่นเกมหรือว่าแบบโอ้โหทำเป็นเชิด คือมันไม่ใช่ feel นั้นแต่ครูกำลังสอนให้คุณเป็นผู้หญิงเลอค่า สิ่งนี้มันจะเป็นสมบัติล้ำค่าที่ติดตัวคุณ นะครับมันคือสมบัติล้ำค่าที่มันจะอยู่ติดตัวคุณ นะฮะทีนี้โอเค ข้อ2แล้วทำยังไง นะฮะแล้วทำยังไงที่ เราจะ ในเมื่อแบบเฮ้ยเราชอบเขาไปแล้วเนี่ยพิมพ์222มาเต็มเลยคุณชอบเขาไปแล้วคุณรักเขาแล้วแล้วแบบเฮ้ยกลัวเขาจะหายไปจริงๆแล้วจังหวะนี้ทำยังไงดีวะมันใจมันฟุ้งซ่านมากผมเข้าใจนะบางทีโอ้โหมันฟุ้งซ่านมากมันคิดถึงกับเขาแล้วมันกวนใจบางทีก็น้อยใจบางทีก็แบบ มันเหมือนคุณมีเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทคนนึงแล้วเพื่อนคนนี้เหมือนเขาจะโกรธหรืองอนคุณนะคุณก็จะกวนใจถูกป่ะว่าแบบแม่งเพื่อนงอนว่ะ คุณก็จะกวนใจเหมือนกันว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้แบบเขาแบบยังไงวะอยากให้เขาสนใจมากกว่านี้นะครับ ข้อ2คุณทำแบบนี้คือ หาเป้าหมายให้ตัวเอง นะ หาเป้าหมายให้ตัวเองเลย ถ้าเกิดว่าคุณยังฟุ้งซ่าน คิดเรื่องผู้ชายอยู่หรืออยากได้สถานะจากเขาอยู่แสดงว่า คุณยังหมกมุ่นกับการรักตัวเองไม่มากพอครับ โอเคไหม เรายังไม่ได้โอ้โห obsess หรือว่าหมกมุ่นกับตัวเอง นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณหมกมุ่นกับตัวเองเฮ้ย ทำไงดีวะถึงจะสร้างเลข11บนหน้าท้องได้เฮ้ยทำไงฉันถึงจะสวยแบบ ระดับนางแบบ Victoria's Secret ทำยังไงฉันถึงจะ หารายได้มีเงินเข้าสักเดือนละ 200,000 นี่ฉันจะได้ไปช้อปปิ้งและมีเงินเป็นของตัวเองเป็นผู้หญิงที่อยากซื้ออะไรก็ซื้อไม่ต้องรอเงินจากใครนะเป็นผู้หญิงที่มีอิสระในการใช้ชีวิต ฉันทำยังไงฉันถึงจะเป็นผู้หญิงที่ดังดังในโซเชียลเห็นไหมสร้างปั้นช่องปั้นอะไรขึ้นมาแล้วก็ดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเป็นผู้นำความคิดคนอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยถ้าคุณ หาเป้าหมาย ให้ชีวิตตัวเองได้ นะครับคุณจะกลายเป็นคนที่ หมกมุ่นกับการรักตัวเองหรือคิดถึงตัวเองมากกว่าคิดถึงผู้ชาย นะเห็นไหม พอมันสร้าง power ตรงนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บอะ กลายเป็นว่า เราเหมือนโรงงานผลิตไฟฟ้าครับ ที่เราไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าจากข้างนอกแล้วไม่ต้องแบมือร้องขอความรักหรือสถานะจากผู้ชายแต่ว่าเราจะเริ่มยกนี่ไงที่ผมบอกตอนแรกไงว่าอันนี้มันวิธีมันคือคุณ position ตัวเองใหม่ นะฮะยกตำแหน่งตัวเองขึ้นมาใหม่ นะฮะด้วยการนี่แหละเห็นนะหาเป้าหมายให้ตัวเองแล้วทีนี้อ่ะ พอหาเป้าหมายให้ตัวเองปุ๊บมันเข้าไปสู่วงจรของการพัฒนาตัวเองแล้ว นะฮะ ทีนี้พอเราพัฒนาตัวเองมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ครูบอกจาก insight ของตัวครูเองเลยนะว่า เมื่อก่อนเนี่ยครูก็ พอเราไม่ได้พัฒนาตัวเองปุ๊บนะฮะเราก็ไม่ได้รู้สึก ภูมิใจในตัวเอง เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเติบโตหรือว่าเก่งขึ้นนะทีนี้เวลาที่ครูไปจีบหญิง ครูก็ยังรู้สึกอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราเจ๋งพอสำหรับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าวะ นี่เอานี่ครูถอดบทเรียนให้ฟังนะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจีบเนี่ยเราจีบระดับดาวคณะ ดับเบิลเยอร์โรงเรียนอย่างเงี้ยเราจีบแต่ตัวท็อปแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ แม่ง กูเจ๋งพอป่าวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่มั่นใจไงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พอครูแบบตอนนั้นครูก็รู้ตัวเลยนะฮะก็สอบติดสอบตรงติดที่วิศวะจุฬาพอมันสอบตรงติดปุ๊บเนี่ยครูเอาคล้ายๆกับอันนั้นเป็นเสาในการปักความมั่นใจในตัวเองว่าโอเค กูเก่ง พอรู้สึกว่าตัวเองเก่งปุ๊บนั่นแหละครูถึงกล้าจีบหญิง <laughs> คุณเข้าใจปะทีนี้อันนี้กำลังจะสอนให้ฟังไงว่าในมุมกลับกันเนี่ย พอเราเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วถ้าเกิดเราแบบ คุณนึกออกว่าเราหาเงินใช้เองได้เรามี ชีวิตที่เรารักตัวเองอ่ะ จากนั้นน่ะคุณจะกลายเป็นผู้เลือกแล้วนะไม่ใช่ผู้ถูกเลือก คุณจะกลายเป็นคนที่เลือก ผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตได้ละว่าคนนี้ใช่ไม่ใช่คนนี้แบบดีพอสำหรับฉันหรือเปล่าแล้วสุดท้ายอ่ะพอมันโฟกัสแต่ตัวเองปุ๊บอ่ะ คุณไม่ได้ไปโฟกัสผู้ชายอ่ะ ผู้ชายเขาจะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ ทักมาแล้วอ่ะ เอ๊ะทำไมไม่โทรมาแล้วอ่ะ ทำไมไม่ถามหาสถานะแล้วอ่ะทำไมไม่1 2 3แล้วแล้วทีนี้เขาจะเริ่มแบบเหมือนอะไรมันหายไปสักอย่างหนึ่งเว้ย ไม่เชื่อลองกลับไปทำดู เหมือนอะไรมันหายไปสักอย่างหนึ่งเว้ยนะมันเป็นทฤษฎี7วันนะเขาบอกว่า7วันเนี่ยคนเนี่ยอะเวลาเห็นโฆษณาของเนี่ยเห็น7ครั้งถึงจะเริ่มตัดสินใจซื้อ นะอันนี้มันเป็นทฤษฎีทีนี้ทฤษฎีเนี่ยรุ่นพี่ผมที่เป็นผู้ชายเนี่ยเอาไปใช้นะฮะเขาจีบหญิง เขาโทรหาผู้หญิงคนนั้นน่ะ จีบหญิง7วันติด วันที่8เขาลองไม่โทรผู้หญิงคนนั้นโทรกลับมา คุณลองดูถ้าคุณร้องขอสถานะจากเขาหรือทักไปหาเขาสมมตินะเป็น7ครั้ง10ครั้งอ่ะ คุณลองไม่ทักดู3วัน5วันนะฮะลองหายไปเลย แป๊บหนึ่งเขาจะมา ผมการันตีเลย แป๊บหนึ่งเขาจะกลับมา <laughs> เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบเหมือนอะไรมันหายไปสักอย่างนะฮะนี่แหละครับ โอเคเข้าใจกันไหมเพื่อนๆใครเข้าใจพิมพ์333หน่อยครับ นอนะฮะนพรัตน์ขอบคุณนะครับนพรัตน์บอกว่าสวัสดีวันนี้ครูหล่อมากนะฮะขอบคุณครับขอบคุณมากนะฮะ นั่นแหละครับ เห็นไหมใครเข้าใจพิมพ์333หน่อยครับสวัสดีคุณสุภัสรานะครับ กด222มาแล้วนะครับ อ๋อเดทแรก69อ๋อโอเคปีหน้าใช่ไหม สวยเลิศนะฮะแต่ไม่เชิดแต่นิ่งใช่คือครูไม่อยากสอนให้คุณไป เชิดหรือหยิ่งเนาะเพราะว่าการเชิดหรือหยิ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ คนที่หยิ่งหรือว่าคนที่ จริงๆนะจริงๆนะการที่คุณทำตัวหยิ่งหรือทำตัวประมาณว่าแบบก็ฉันสวยอะ ก็ฉันเลือกอะทำไมอะฉันไม่แคร์ถ้าคุณอยู่ใน feeling นี้ มันแปลว่าคุณขาด นะครับมันแปลว่าข้างในอะคุณยังไม่ secure หรือว่านิ่งพอนะ คนที่ เขามั่นใจอยู่แล้วว่าเขามีของแล้วผู้ชายแบบ ตอมแบบผู้ชายเข้าหาเยอะมาก เขาไม่จำเป็นต้องหยิ่งหรือว่าวางมาดหรือว่าตั้งการ์ดแต่เขาแค่แบบเฮ้ยฉันแค่ enjoy life โอเคฉันรักตัวเองและ ฉันพร้อมที่จะรักพวกคุณถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วแบบเคมีมันตรงกันแล้วมันใช่นี่ มันจะเป็นฟีลนี้ ดีมากปิ่นบอกว่ารักตัวเองนะฮะไม่กังวลถูกต้องเลยต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ลูกศิษย์ครูนะครับ โอเคนะฮะเนี่ย หาเป้าหมายให้ตัวเอง นะครับหาเป้าหมายให้ตัวเองทีนี้ถัดมาเนี่ย ข้อ3นี่เด็ดสุดนะ ใครดูถึงตรงนี้คุณจะได้ฟังข้อที่เด็ดที่สุดคือ ความลับคืออะไรรู้ปะ ชีวิตไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว อ๋อ ชีวิตมันไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวนะ นึกออกปะบางทีเนี่ยครูก็เคยผ่านจุดนั้นนะจุดที่แบบ อกหัก broke broke เลยจากผู้หญิงคนนึงนะแล้วชีวิตดิ่งนะรู้สึกว่าตอนนั้นคือเหมือนพังแล้วเหมือนล้มเหลวแล้วรู้สึกว่าแบบเศร้าอะว่า เฮ้ย กูคงหาดีกว่านี้ไม่ได้ละ หรือเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ย มัน เราแม่งไม่สำเร็จว่ะสงสัยจะอาภัพรักว่ะสงสัยดวงเป็นพ่อม่ายตลอดชีวิตว่ะนี่ นะครับมันเป็นอย่างนี้เลย เอาจริงๆนะจะเล่าให้ฟัง ไปดูดวงได้ตอนนั้นน่ะ นะฮะหมอดูก็บอกว่า ดวงไหม้ นะฮะดีนะตอนนี้ไม่เชื่อ ถ้าเชื่อนะ คุณเชื่ออะไรมันจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ดีนะที่ไม่เชื่อดีนะที่แบบว่า ไม่เมื่อยอะไรอะ <laughs> ไม่มึงดิ <laughs> มันฟีลดี <laughs> จริงๆแล้วครูก็แบบก็ช่างแม่งอะเราก็กำหนดชีวิตตัวเองใหม่ถูกป่ะแล้วก็เขียนอนาคตขีดเขียนอนาคตตัวเองใหม่ นะฮะแล้วเอาเมื่อกี้มันมาเรื่องนี้ได้ไง <laughs> เมื่อกี้คือบอกว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เขาตัวเดียวเขาคนเดียวนะฮะพอ ตอนนั้นเรานึกว่าเราหาดีกว่านั้นไม่ได้แล้ว ถูกปะแต่พอเรารักตัวเอง เรารู้สึกเราแบบพัฒนาตัวเองเรามาเรียนรู้ด้านจิตวิญญาณเราเติบโตขึ้น เราเก่งขึ้นเราออกมาเนี่ยสร้างความมั่นใจสร้างช่องพัฒนาตัวเองอย่างน้อยเนี่ยหล่อขึ้นกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้มันก็คือคุณสวยขึ้นกว่าเมื่อก่อนแค่นี้คุณก็ภูมิใจแล้วอะแล้ว มันกลายเป็น เราก็เปิดโอกาสตัวเอง ให้เจอ คนใหม่อย่างเงี้ยให้เจอคนที่ดีกว่าเดิมอย่างเงี้ย แล้วมันเจอคนที่คลิกกว่าใช่กว่าแล้วเฮ้ยมันสบายใจกว่าเดิมเห็นปะ เนี่ยจริงๆนะบางทีอ่ะถ้าคุณอยู่ใน relationship หรือความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือคิดว่ามันไม่ใช่ รู้สึกว่าตอนนี้มันแบบ มันทรมานเหลือเกินเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองลองมองหาอะไรใหม่ๆได้บ้างนะเนี่ยกลับมานะไอ้ข้อเนี้ยที่ทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณคือชีวิตไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวนะ บางทีถ้าเกิดว่าคุณเปิดโอกาสตัวเองนะหรือ ทำให้ตัวเองได้เจอคนอื่นอะแล้วถ้าคุณเกิดคลิกกับคนอื่นหรือคุณกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยพอพลังงานคุณเปลี่ยนปุ๊บอะนะฮะ เขาจะรู้สึกเลยว่า คุณเปลี่ยนไปคุณไม่ตามตื้องอขอขายเหมือนเดิมละ แล้วเมื่อนั้นแหละ เขาจะมาหาคุณ นะครับนี่นะฮะโอ้โห3ข้อนะครับเป็นคำแนะนำที่ดีมากนะครับ คุณเกรซบอกนะฮะโอเคนะฮะคุณ Love Myself บอก โชคดีมากเจอครูไลฟ์นะฮะกดติดตามแล้วขอบคุณนะครับใช่ชีวิตไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวนะครับนี่333โอเคเพื่อนๆเข้าใจกันเยอะมากนะครับกด333มาเทียบนะครับ ขอบคุณ Love Myself นะครับสำหรับดอกกุหลาบนะฮะ โอเคนะฮะ333โอเคนะทีนี้ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้นะครับ ฉบับลงลึกเลยนะครับครูแนะนำให้ไปเรียนคอร์สนี้นะครับ เปลี่ยนชายหมดใจให้คลั่งรักนะฮะ เปลี่ยนหมดใจให้คลั่งรักใช้สำหรับการ ทำให้คนที่เริ่มจะถอยห่างคือไอ้3เทคนิคนี้ที่สอนเนี่ยมันเบื้องต้นนะแต่ในนั้นมันจะมีเวิร์กช็อป มีวิธี มีประโยคที่ให้คุณเอาไปพูด ให้คุณเอาไปใช้อย่างเช่นถ้าตอนแรกอย่างลูกศิษย์ครูเนี่ยมีคนนึงเขาบอกว่า เขาบอกว่าตอนผู้ชายมาจีบอะเนาะ ผู้ชายก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวลองคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวยังไงแบบคือผู้หญิงเขาก็ถามไปว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าคุยกันแล้วคลิกเนี่ยเราแบบจะเป็นแฟนกันไหมหรืออะไรเงี้ยผู้ชายก็บอกขอเวลา3เดือนได้ไหมเออเราลองคุยกันไปแบบนี้ก่อนสบายใจแบบนี้ทีนี้เข้าเดือนที่3แล้วเดือนที่4แล้ว นะฮะผู้ชายนางไม่ยอมให้สถานะครับ ผู้ชายก็คือเงียบทีนี้ ลูกศิษย์คนนี้ก็มาปรึกษาครูนะฮะว่าทำยังไงดีจะพูดยังไงดีถ้าไปร้องขอคือหนูก็ไม่อยากร้องขอเนาะมันดูแบบ อย่างที่เข้าใจกันนะเพราะว่าเห็นหลายคนพอร้องขอปุ๊บมันเหมือนเราไปแบบตื้อเขาอะเออเราก็อยากแบบอยู่สวยๆของเราอย่างเงี้ยครูให้ประโยคนึงไปครับ ลูกศิษย์คนนี้เอาไปพูดครับโอ้โหได้เรื่องครับได้เรื่องนะฮะผู้ชายแบบว่า active ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ แต่มันจะมีเวิร์กช็อปแล้วมันจะมีประโยคคำพูดอันนี้จะไปบอกในคอร์สนะประโยคเนี้ยเดี๋ยวครูไปบอกในคอร์สนะมันจะอยู่ในคอร์สมีประโยคมีแบบการประโยคพวกนี้เอาไปพิมพ์แชทก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมีจิตวิทยา ในการเร่งสถานะนะฮะไม่ว่าเขาจะหมดใจเขาไม่อินหรือเราเป็นฝ่ายไล่ตามเขาอยู่ตลอดคุณเรียนคอร์สนี้ เรียนคอร์สนี้เลยเกมพลิก นะฮะพลิกสถานะมันบอกอย่างนี้นะฮะพลิกสถานะหรือเราจะเปลี่ยนชื่อคอร์สดี <laughs> นะฮะอ่ะทักมาหาทีมงานก่อนแล้วกันวันนี้เป็นราคา Early Bird นะครับเป็นราคาเปิดตัวครั้งแรก 2,900 นะครับปกติคอร์สนี้นะ ไม่ใช่ 3,900 นะอันนี้พิมพ์ผิดปกติคอร์สนี้อยู่ 5,900 นะครับวันนี้เปิดให้ 2,900 ก่อนราคาแรกนะฮะเฉพาะคนที่โอนในวันนี้นะ เฉพาะคนที่โอนในวันนี้เท่านั้นนะให้ 2,900 นะถ้าเกิดว่าเป็นพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นเป็น 3,500 หรืออะไรไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวครูต้องไปดูก่อนแต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อนๆจะรู้กันลูกศิษย์ครูจะรู้กันว่าในไลฟ์นะฮะจะมีราคาพิเศษเสมอนะครับอ่ะ 2,900 โอนได้เลยนะครับบัญชีที่ขึ้นอยู่นะฮะแล้วก็ส่งสลิปมานี้ นี่ที่ Line @kruwoody นะครับนะ คุ้มมากคอร์สนี้ครูเห็นเนื้อหาแล้วนะฮะเขียนเนื้อหาแล้วกำลังแบบว่า ต้องบอกก่อนนะ Early Bird ราคาพิเศษ Early Bird เนี่ยคือ คอร์สเราเนี่ยนะฮะจะทยอยลงเป็น EP EP ไปนะตอนนี้ยังไม่ครบครู Early Bird ก็คือลงก่อนนะฮะลงก่อนแล้วจะได้ราคาดีเพราะเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ตามถ้าลงบทเรียนครบอะราคา 5,900 แน่นอนนะครับ นะโอเค นะคือครูจะบอกว่าครูอ่านเนื้อหาแล้วจี๊ด นะจี๊ดคุณจะ เขาเรียกว่าไงอะไม่วินได้ยังไงไม่ชนะได้ยังไงในเมื่อเขียนมาจากมุมผู้ชายอะ คือผู้ชายมันก็รู้ดีอยู่แล้วเพราะว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงแบบไหนวะที่เราอยากให้สถานะเฮ้ยคนนี้เราวิ่งไล่ตามสุดชีวิตเลยว่ะกับอีกคนนึงทำไมเราเฉยๆวะเนี่ยเฉลยหมด ในคอร์สนี้เฉลยหมดนะครับเพื่อนๆทางบ้านดำอาจจะไม่เห็นนะฮะต้องไปดูทางบ้านแดงกับบ้านฟ้านะครับนะ โอเคแล้วก็อีกอันนึงนะเดี๋ยวครู หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังงบไม่ถึงคอร์สนะ อ่านอันนี้ก่อน อีบุ๊กแพ็คคู่ นะเอาอีบุ๊กครูไปอ่านก่อนก็ได้อีบุ๊กครับร้อยเสน่ห์ร้ายมัดใจผู้ชาย high class นะครับกับอีกเล่มหนึ่งสั่งจิตชายตัวท็อปให้ชอบเราทันที สำหรับคนที่ไม่อยากออกตัวจีบก่อนแต่คุณอยาก เล่นเบอร์ท็อปอะแล้วให้เขาเข้ามาจีบคุณเองนะฮะลูกศิษย์ครูเอาไปอ่านละบอก3วัน3วันทักมาก่อนเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับ2เล่มนี้ ปกติเนี่ยราคาเนี่ย ไอตัวร้อยเสน่ห์ร้ายมันอยู่990ด้วยกันเอาเป็นว่ามันบวกกันมัน 2,200 แล้วกัน 2,200 กว่าๆวันนี้ครูให้ 1,500 1,500 นี่จริงๆเฉพาะโอนวันนี้ ถ้าเกินพรุ่งนี้ไปก็จะเป็นราคาแยกแต่ละเล่มเหมือนเดิมนะครับอ่ะนะก็ ถ้าสนใจคอร์สหรือหนังสือเล่มไหนก็โอนยอดที่ขึ้นอยู่นะครับเข้าที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ได้เลยเป็นบัญชีชื่อครูเองนะครับอันนี้การันตีนะครับไม่ อย่าไปโอนบัญชีไอ้ที่คอมเมนต์อะไรนะระวังมิจจี้นะจ๊ะนะโอนที่ชื่อครูนะวุฒิเมธนะจ๊ะโอเคแล้วส่งสลิปไปที่ LINE แอดนะครับ โอเคนะฮะนี่นะครับ หนูจอยบอกว่าดูทุกคลิปนะได้สาระได้ข้อคิดเดี๋ยวมีมากกว่านี้อีกนะอันนี้น้ำจิ้มนะฮะอันนี้น้ำจิ้ม โอเคครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับคืนนี้ครูส่งทุกคนเข้านอนแล้วนะครับก็ นะใครอยากมีความรักดีๆใครอยากปรึกษาเรื่องความรักทักหา KruWoody นะครับนี่ไลน์นี้ @kruwoody แล้วเราเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ